สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดกรุรองเท้าของเรานะคะ เป็นคลิปที่ไม่เคยทำมาก่อนในช่องเลยนะคะ จะบอกว่าจริงๆเป็นคนที่ซื้อรองเท้าค่อนข้างยากนะคะ แต่ในปีที่ผ่านมาคือได้มีโอกาสทั้งซื้อและลองรองเท้าหลายแบรนด์มากๆนะคะ ทั้งในไทยแล้วก็ทั้งแบรนด์นอกด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะแบ่งเป็นสอง category แล้วกันก็คือเป็นรองเท้าที่แบบใส่บ่อย หยิบมาใส่ได้หลายโอกาส เป็นคู่ที่ใส่จนเยินแล้วก็มีนะคะ กับเป็นรองเท้าที่แบบอาจจะใส่ไม่ได้หลายโอกาสมาก แต่รู้สึกว่าใส่แล้วสวย มันดีต่อใจเลยอยากจะมาป้ายยาทุกๆ คนต่อนะคะพวกรองเท้าที่มีทั้งหมดอันไหนที่หาลิงก์ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้ใน description box ด้านล่างด้วยค่ะสำหรับแบรนด์แรกนะคะ อยากจะเริ่มต้นด้วยแบรนด์ไทยก่อนนะคะ อันนี้เป็นยี่ห้อที่ใส่มาเป็นปีแล้วเหมือนกันนะคะ กับ Chuh.official นะคะ อันนี้จะเป็นแบรนด์ของรุ่นน้องนะ จริงๆ ได้ลองรุ่นแรกจะเป็นอันนี้นะคะ เป็นรองเท้าแตะของเขา ซึ่งจะบอกว่าพื้นนุ่มใส่สบายมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นนี่สีน้ำตาลนะคะ ก็เป็นสีแรกที่เลือกมาแล้วรู้สึกว่าเออใส่ได้คุ้มค่าเนาะเป็นลุค casual หรือว่าเวลาเราไปที่ไหนแบบง่ายๆ ใกล้ๆบ้านหรือแม้แต่ว่าไป vacation นะคะ ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคู่ที่แบบหยิบไปด้วยเสมอเลยรู้สึกว่าใส่ง่าย match ง่าย แล้วก็นิ่มใส่สบายเท้าค่ะ รุ่นที่เพิ่งได้มาลองล่าสุดของเขานะคะ จะเป็นแบบ Kitten Heels นะคะ ลักษณะนี้เลยเป็นส้นที่ไม่สูงมากนะคะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าใส่ไปงานได้ จริงๆแล้วตั้งใจตำมาใส่ไปแบบงานแต่งงานเช้า หรือว่าแม้แต่ว่าแบบงานอีเวนท์ที่แบบสบายๆหน่อยนะคะ เป็นคู่ที่ความสูงยังใส่ได้ง่ายอยู่เนาะสำหรับคนที่แบบต้องเดินเยอะปวดเท้าง่าย คือเราเคยใส่ไปเที่ยวด้วยไปกินข้าวดินเนอร์ด้วย แล้วก็ใส่ไปงานแต่งแบบ beach wedding ด้วยนะคะ ก็ขนาดเอาไปเดินบนทรายอะไรอย่างเงี้ยก็ยังรอดอยู่นะคะ แล้วน้องก็ยังไม่ได้เยินมากสี silver เรารู้สึกว่าเป็นสีที่แบบ elevate ขึ้นมานิดนึง ดูพิเศษขึ้นมานิดนึงนะคะ ก็เออสำหรับใครที่กำลังมองหารองเท้าไปงานที่ใส่สบายๆแล้วว่าคู่นี้ก็แบบเป็นอีก option หนึ่งที่ดีมากเลย แล้วก็เขามีไปถึงไซส์ สามสิบห้า เลยนะคะสำหรับสาวๆที่เท้าเล็กเหมือนเรานะ ก็แนะนำมากๆเลย ไหนๆก็มาที่ส้นสูงกันแล้วนะคะ อยากจะมาแชร์อีกคู่หนึ่งที่เราชอบมากๆเลย นี่ อันนี้เป็นแบรนด์ที่เราใส่เขามาตั้งนานมากแล้วนะ เคยซื้อตั้งแต่คอลเลกชันแรกๆเลยที่เป็นรองเท้าแตะนะคะ แต่ว่ามี สอง คู่ที่อยู่ภูเก็ตก็เลยเดี๋ยวอาจจะแปะรูปไว้ให้ตรงนี้นะคะ เรามีที่เป็นรองเท้าแตะที่เป็นเดนิม อันนั้นก็น่ารักมากๆ ดีไซน์แบบเก๋มากๆนะคะ แล้วก็มีอีกคู่หนึ่งที่จะเป็นแบบรองเท้าแตะที่เป็นเส้นๆนะคะ ก็จะเป็นเส้นกลมๆนูนๆน่ารักมากๆเลย เป็นดีไซน์ที่unique มากๆนะคะสำหรับแบรนด์ On นะคะอ่ะสำหรับคู่นี้นะคะ เป็นคู่ที่เราชอบใส่ไปดินเนอร์ ใส่ไปแบบเจอเพื่อน วันไหนที่รู้สึกว่าอยากจะแต่งตัวจัดนิดนึงดูมีสีสันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่หยิบมาใส่ตลอดเลย รู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่ารัก ข้อเสียนิดนึงละกันก็คือเราว่ามันไม่ได้support เท้าขนาดนั้น ถ้าเกิดเป็นต้องไปเดินห้างที่ต้องเดินแบบเดินไกลๆ เดินเยอะๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่แนะนำแนะนำให้ใส่ไปแบบดินเนอร์หรือว่าอะไรที่เป็น casual สบายๆนั่งอยู่กับที่มากกว่า ส้นเนี่ยคือความสูงกำลังดีเป็นความสูงที่เราชอบเป็นทรงรองเท้าที่เราชอบมากๆ แล้วอีกอย่างนึงคือหนังนิ่มมา ก ใส่สบายจริงๆ แล้วมันก็ไม่บาดเท้าด้วยนะคะ ตอนแรกอะที่ได้มาคือนึกว่าจะไม่ได้ใส่เยอะขนาดนั้น เพราะว่าสีน้องจัดมากแต่จริงๆแล้วว่ามันเป็นสีโทนฟ้าที่แบบสามารถนำไป match ได้หลากหลาย แล้วเราสำหรับคนที่ชอบแต่งตัว basic อยู่แล้วอะเราว่ามันเป็นสีที่เอาไป match กับสี neutral มันก็สวยเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบสีเบจสีขาวใส่กับยีนก็สวยน่ารักมากๆแล้วว่าใส่ได้แบบปรับไปได้หลายลุคเลย ต่อมานะคะ ขอฉีกแนวไปบ้างนะคะ เพราะว่าเรามารองเท้าแบบสวยๆสาวๆกันมาเยอะแล้วนะคะ แบรนด์ Copse Studio ค่ะ ใคร follow กันใน ไอ จี จะเห็นว่าเราใส่แบรนด์นี้เยอะมากๆเลยนะคะ ตอนแรกซื้อรุ่นนี้มาก่อนนะคะ ซื้อมาแล้วใส่คุ้มมากๆ คือถ้าเกิดใครเห็นสภาพใกล้ๆคือเยินมาก อันนี้ก็มี สอง สีแต่หยิบมาให้ดูแค่สีเดียวนะ คือเรามีสีนี้แล้วก็มีสีสีเบจนะคะ จะเป็นสีหนังที่เป็นแบบอ่อนๆหน่อย แต่พอใส่แล้วหนังมัน aging มันก็จะสีเข้มขึ้นมาตามสภาพการใช้งาน แต่ว่าสีนี้เป็นสีที่ใช้คุ้มมากๆนะคะ แล้วเอาไปต่างประเทศกับเราตลอดเลย เพราะว่าเวลาไปต่างประเทศเนาะ เราแบบแพ็คชุดไปหลากหลาย เราอยากจะได้รองเท้าที่ versatile แต่งได้หลายลุค คืออันเนี้ยจะใส่แบบปกติธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะใส่กับถุงเท้าก็น่ารักนะคะ ล่าสุดเอาไปเกาหลีมาก็เอาไปใส่กับลุคถุงเท้าดำก็น่ารักมากๆเลยสำหรับรุ่นใหม่นะที่เราเพิ่งได้มาจะบอกว่ารุ่นเนี้ยน่ารักมาก แต่ว่าความน่ารักและความแตกต่างของรุ่นนี้คือมันจะมีความ chunky กว่านิดนึง คือมันจะดูใหญ่ดูหนา มันจะให้ลุคที่ดู masculine ขึ้นมา คือด้วยสีอะเราเลือกมาเป็นสีแบบน้ำตาลส้มอะเราว่ามันสวยมากๆเลย แล้วก็ดีไซน์แล้วว่าทำออกมาได้ดีมากๆ คือมันดู chunky ก็จริงแต่ว่าใส่ออกมาแล้วมันดูไม่ได้หนักขนาดนั้นนะ อันเนี้ยเราว่าใส่กับเดรสก็น่ารัก หรือว่าจะแต่งตัว boy ๆหน่อย เป็นอะไรที่ใส่สบายมากๆ แล้วเราว่ามันเป็นรองเท้าที่แบบ support การเดินจริงๆเนาะ เวลาใส่ไปเดินแบบไกลๆระยะทางเยอะๆ ก็ยังสบายเท้าอยู่นะคะ รุ่นนี้ความพิเศษก็คือจะเป็นหนังกลับนะคะ อันเนี้ยคือต้องดูแลมากกว่ารุ่นปกตินิดนึง เพราะรุ่นนู้นอะเราก็จะแบบเช็ดๆอะไรแบบไม่ได้ใส่ใจในรายละเอียดมาก แต่ว่าอันเนี้ยคือจะพยายามไม่ให้เลอะเนาะ เพราะว่าหนึ่งคือสีอ่อนกว่าด้วย แล้วก็ material คือมีความ sensitive กว่าด้วย แต่ว่าหนังกลับอะมันก็มีความสวยแบบหนังกลับที่ material อื่นมันเทียบด้วยไม่ได้นะคะ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แนะนำเหมือนกัน ใส่แรก ๆ อาจจะคับนิดนึง เพราะว่ามันเป็นความหนังกลับเนาะ แต่ว่าพอใส่ไปสักแบบ สามสี่ ครั้งน้องก็จะเริ่มยืดแล้วก็จะใส่สบายเท้ามากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นรองเท้าแบรนด์ที่เราว่าแบบไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ เป็นแบรนด์ไทยที่โด่งดังมากๆเลย แล้วเขาก็โด่งดังมาจากรองเท้าหนังที่เป็น flats นะคะ กับยี่ห้อ โอ แอนด์ บี นะคะ ก็จริงๆ มีโอกาสได้ใส่ โอ แอนด์ บี มาตั้งนานแล้วแหละ คือแอบไปซื้อที่ Central World มานะคะ อยากได้ โอ แอนด์ บี มาตั้งนานแล้ว แต่ตอนที่ดูตอนแรกอะ่ะเขาไม่มีไซส์ สามสิบห้า เออ มี สามสิบหก เป็นต้นไปแล้วคือมันค่อนข้างใหญ่สำหรับเรา คือบางทีเราจะใส่ สามสิบห้า บ้างหรือ สามสิบหก บ้าง แต่ว่า prefer ที่จะใส่ สามสิบห้า นะคะ หลังๆมาเขาก็มาทำไซส์เล็กมาก คือรู้สึกว่าจะมีไปถึงไซส์ สามสิบสี่ ด้วยมั้ง แต่ว่าอันเนี้ย เอ้ย นี่ไง อันเนี้ยไซส์ สามสิบสี่ นะ ชอบที่ material เขาดีแล้วก็คุณภาพดี เราจะเป็นคนที่ไม่ค่อย compromise ในเรื่อง size เพราะว่ารองเท้าเนี่ยเรารู้สึกว่าต้องใส่ให้มันพอดีเท้า ใส่ให้ไซส์มันเหมาะคือถ้าเกิดใส่แบบประจำวันอะคือควรจะใส่ให้มันแบบพอดีเท้าเหลือที่ประมาณนิดเดียว แต่ว่าถ้าเกิดจะเอาไปใส่เดินทางอย่างพวก sneaker อย่างเงี้ยควรจะแบบบวกไว้หนึ่งไซส์เพราะว่าเท้าเราจะค่อนข้างบวม แล้วก็เดินเยอะเนาะมันก็ต้องแบบเออให้เท้าไม่อึดอัดจนเกินไปนะก็คือจะบอกว่าหนังอะใส่สบายมากๆ คือนุ่มมากๆ อันนี้จะเป็นคู่ที่แบบใส่ไปทำงานด้วยวันไหนเดินเยอะๆก็ใส่หยิบมาใส่หรือว่าเวลาไปต่างประเทศ แล้วรู้สึกว่าอยากจะได้รองเท้าที่ปรับได้หลายลุคใส่ได้หลายโอกาสก็จะหยิบ O&B ไปด้วยคู่นี้เลยสีเบจนะคะ แล้วก็อ่ะคู่นี้นะคะเพิ่งได้มาใหม่นะคะ รุ่น Abbey Heels จะบอกว่าเป็นรุ่นที่เป็นความสูงขนาดนี้ที่เราชอบอีกแล้วนะคะแล้วว่าไซส์ประมาณนี้สองนิ้วคือเป็นอะไรที่กำลังใส่สบายเลยแล้วสาวตัวเล็กอะใส่แล้วจะเสริมบุคลิก เราสังเกตว่าถ้าเกิดเราหยิบรองเท้าสองนิ้วขึ้นมาใส่อะมันจะรู้สึกว่าแบบเราจะต้องเดินสวยขึ้นนิดนึงเราต้องระวังนิดนึงนะใครที่กำลังจะเพิ่ม feminine energy ให้ตัวเองอยู่นะคะ ในปีนี้ก็เป็นอีก trick หนึ่งละกันที่เราแนะนำเรารู้สึกว่าช่วงไหนที่เราใส่รองเท้า boy ๆใส่ sneaker เราก็จะมีความแบบ boy อะแต่ว่าถ้าช่วงไหนที่เราเอออยากจะเพิ่มพลัง feminine energy ให้ตัวเองนะคะ เราก็จะหยิบรองเท้าแบบ girly girly หน่อยมาใส่ สีสันสดใสนะทำให้มันรู้สึกแบบสดชื่นซาบซ่าขึ้นมานะเป็น weekend shoes ที่แบบเหมาะกับการใส่ไป brunch กับเพื่อน ใส่ไปคาเฟ่ไปแบบเก๋ๆน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็ทำให้ชุดที่อาจจะดูธรรมดาของเราดูสดใสดูแบบมีอะไรมากขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายแต่ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นอะไรที่หยิบมาใส่ เรื่อยๆ อยู่ตลอดเลยนะคะกับ New Balance นะคะ หลายคนน่าจะเห็นรีวิวกันมาอยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะมาพูดอีกทีนึงเพราะว่าคนยังถามเยอะอยู่ว่าแบบ เอ้ยถ้าจะซื้อจะซื้อรุ่นอะไรดีแล้วเราใส่รุ่นอะไรแล้วรู้สึกว่ารุ่นไหนใส่สบายที่สุดนะคะสองรุ่นที่เรามีนะคะจะเป็นอันนี้ สองพันสอง อาร์ นะคะ แล้วก็ เก้าเก้าศูนย์ วี หก นะคะ อันนี้จะเป็น เก้าเก้าศูนย์ รุ่นล่าสุดเลยที่ออกมาอันนี้ได้มาจากตอนที่ไปยุโรปนะคะ ส่วนอันนี้ซื้อจากเกาหลีเมื่อ สอง ปีมาแล้วมั้งคะ แต่ว่าถ้าให้เทียบกันนะ อันนี้ราคาแรงกว่า ใครที่แบบไม่รู้ประวัติ New Balance คือต้องไปอ่านเลย คือเราอะไปอ่านแล้วมันอิน มันก็เลยอยากได้นะคะ ถ้าพูดตรงๆ คือเรารู้สึกว่าเราไม่ได้ประทับใจกับรุ่นนี้ขนาดที่เราคาดหวังไว้ คือตัวนี้ด้วยความที่มันเป็นเหมือนตัวท็อปของ New Balance เรา expect ว่ามันจะใส่แล้วมันต้องสวยกว่านี้สิ แล้วใส่มันต้องสบายกว่านี้สิ แต่กลายเป็นว่าเราว่าความสบายหรือว่าความชอบอะมันขึ้นอยู่กับบุคคลด้วยแหละแล้วจริงๆเราว่าแบบ วี ห้า วี สี่ อะสวยกว่านี้ แต่ว่าพอดีมันไปเจอ วี หก อะเนาะ เออตอนนั้นรู้สึกว่ามันก็ต้องตามแหละ เพราะว่าเป็นรุ่นที่แบบปักธงแล้วว่าอยากได้นะคะ ถือว่าซื้อมาให้หายอยาก แล้วถามว่ามัน match ได้ง่ายไหม ก็ยังพอได้อยู่ มันเป็น dad shoes ที่คือยังเป็นอยู่ในโทนสีที่เรารู้สึกว่า match ง่าย หยิบมาใส่ง่าย ก็เป็นรองเท้าที่เราหยิบมาใส่เวลาที่เราเออรู้สึกว่าเราต้องการความคล่องแคล่ว รู้สึกว่าจะต้องเดินเยอะ หรือว่าเวลาไปต่างประเทศก็จะหยิบมาใส่เรื่อยๆนะคะ ก็จะใส่สลับสลับกับตัวนี้ เพราะว่าตัวเนี้ยใส่มาเยอะ ใส่มาใส่มาจนมันเยินแล้วนะ กับตัว สองพันสอง อาร์ คือตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเหมาะกับ shape เท้าเรามากที่สุด เพราะว่าเราเป็นคนที่เท้าเล็กแล้วก็เท้าแบบ bony มาก เท้าเป็นกระดูกอะถ้าเกิดเราใส่รองเท้าที่chunky มากๆเนี่ย มันจะ รู้สึกว่าหลวมไปแล้วก็มันจะไม่เหมาะกับรูปร่างเราด้วยเพราะเราเป็นคนที่รูปร่างแบบค่อนข้างเล็กแล้วก็ขาก็เล็กถ้าใส่รองเท้าใหญ่ปุ๊บไม่สมส่วนทันทีนะคะแต่ว่าสำหรับคู่นี้เรารู้สึกว่าเป็นรองเท้าที่ดู chunky แต่ว่ามันยังดูพอไหวอยู่เนาะสำหรับคนที่รูปร่างแบบเล็กๆหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าสีอ่ะมันเป็นโทนสีเทาที่มีหลายเฉดมันสวยมันดูแฟชั่นแล้วอีกอย่างคือมันนุ่มมากๆคือสำหรับส่วนตัวใส่เทียบกันแล้วสองรุ่นนี้เรารู้สึกว่าตัวเนี้ยนิ่มกว่าสำหรับเรานะถ้าใส่จนสองคู่เนี้ยเริ่มเยินแล้วจะไปตำ สองพันสอง อาร์ มาอีกสีหนึ่งนะคะเพราะว่าเขาก็มีการแบบผลิตเป็นสีอื่นมาอีกเรื่อยๆนะคือจริงๆอะตอนที่จะซื้อคู่เนี้ยเทียบกับ สองพันสอง อาร์ สีเบจอยู่แต่ว่าก็ตัดสินใจเอารุ่นนี้มาเพราะว่ามันเป็นรุ่นที่หายากมากๆก็คือซื้อมาให้ได้รู้นะคะแล้วก็สำหรับใครที่แบบ shape เท้าเหมือนกันหรือว่า body แบบว่าผอมๆตัวเล็กๆเหมือนกันก็อาจจะเอาไปประกอบการตัดสินใจของทุกคนดูเนาะว่าอยากจะไปกับ สองพันสอง อาร์ หรือว่าอยากจะไปกับ เก้าเก้าศูนย์ วี หก นะคะแต่ว่าเอาจริงๆก็คือโทนสีมันใส่ง่ายทั้งคู่คือดูคล้ายกันมากด้วยคลิปนี้นะคะก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy การเปิดกรุรองเท้าของเรานะคะมาแชร์หลายแบรนด์เลยนะคะที่เราชอบแล้วก็ใส่บ่อยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ